สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำข้าวหมากที่ใช้ใบตองห่อนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็มีดังนี้ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวหมากนะคะ เอาไว้ทำฉั่วเชื้อค่ะ เป็นใบตองที่ใช้ห่อตัวข้าวหมากนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการดั้งเดิมเลยคือใช้ตัวใบตอง เพราะว่าของปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่จะใช้ถ้วยพลาสติกกันนะคะใบมะพร้าวค่ะ เขาจะเรียกว่าเตี่ยวไว้ห่อค่ะ อันนี้ตัวไม้กัดนะคะ เอาไว้กัดห่อข้าวหมากค่ะ ขวดที่ใช้นึ่งค่ะ ไว้นึ่งข้าวเหนียว น้ำไว้แช่ข้าวเหนียวนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะทำการแช่ข้าวเหนียว เอาน้ำใส่ไปในข้าวเหนียว
ท่วมคนหน่อยนึง
ค่ะ แล้วก็
ให้ข้าวเหนียวจมแช่ข้าวเหนียวไว้ประมาณสองชั่วโมงก็ทำการนึ่ง
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ระหว่างที่รอข้าวเหนียวที่แช่ไว้นะเราก็จะมาสาธิตวิธีการเจียนใบตองค่ะ ที่จะใช้ห่อกับตัวข้าวหมากนะคะ เราก็จะตัดใบตองเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะคะ
มีรูปไข่นะคะ
โอเคก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้ในนะจ๊ะเออใบใน
นี่ใบใน นี่ใบใน
อันนี้ใบนอก
มันจะมีสองชั้น
ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้อะค่ะ จะนำไปล้างก่อนนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราจะเอามาใส่ขวดค่ะ ผ้ารองค่ะ ข้าวเหนียวที่แช่ไว้นะคะ ประมาณสองกิโลค่ะ เอาข้าวเหนียวที่ซาวออกเมื่อกี้นะคะ มานึ่งตั้งไฟไว้นะคะ ประมาณชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาผึ่งให้มันเย็นนะคะ พอเย็นอุ่นๆ เราก็เอามาล้างน้ำนะคะ อ่า ล้างน้ำเลยเราก็ให้สะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาตีให้มันแตกเม็ดนะคะ
อืม
ตีมาแตกเม็ด เม็ดแป้งข้าวหมากหรือหัวเชื้อที่ทำข้าวหมากนะคะ
อืมต่อ
ละเอียดเราก็จะมาโรยในข้าวนะคะ อ่ะที่เราโรยไปแล้วเราก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับข้าวเหนียว สองกิโล เราใส่หัวเชื้อสามเม็ดนะคะ จากใบตองที่เราเจียนเราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ประกบกันนะคะจะเป็นเนี่ยด้านมันจะอยู่ข้างนอกนี่นะคะ ที่การห่อนะคะ เราจะปั้นข้าวเหนียวนะคะ เราจะอุ่มข้าวเหนียว ใส่เกลียวนะคะ ใช้กัดนะคะ กัดตัดเพื่อความสวยงามนะคะ โอเคค่ะ ข้าวหมากที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดเตรียมภาชนะเอามาใส่เพื่อ มาเรามาบ่มนะคะ หาผ้ามาคลุมไว้ค่ะ สองวันเราก็เอามารับประทานได้ค่ะ ที่เหลือเราใส่ตู้เย็นไว้ทานต่อได้ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสูตรจากคุณมนัสวีจวบบุญนะคะ ชาวบ้านหมู่ที่สี่ค่ะตำบลสนามไชย แล้วก็ขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ คุณศรีอรุณชนะผลขอบคุณค่ะ แล้วก็คุณธัญรัตน์คำเพชรนะคะ ที่มาช่วยการสาธิตทานทำข้าวหมากในวันนี้ค่ะ